กล่าวสวัสดีครับ สวัสดี FC การ ธีรพงศ์ทุกๆคนนะครับ นี่พวกพ่อผมก็การ ธีรพงศ์ครับ คือเก่าครับอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ บรรยากาศรอบๆนะครับ บ่ได้ถ่ายคลิปโดนครับพี่น้อง ติดเรียนอยู่นะครับวันนี้ว่าจะกลับมาจากโรงเรียนนะครับ กลับมาบอกเข้าได้นะครับ พี่น้องครับ ช่อง TikTok ผมนะครับถืกแบนนะครับ ถ่ายคลิปบ่ได้อีกแล้วนะครับก็ฝาก FC ทั้งหลายนะครับ ติดตามช่อง YouTube ช่อง TikTok ใหม่นะครับ รวมมีถึงลิงก์ไว้ให้นะครับก็ฝากไปติดตามนะครับ เด้อ TikTok ก็ถูกแบนนะครับ ก็เสียดายนะครับก็เห็นได้นะครับก็ฝาก FC กดติดตามครับมื้อนี้ครับ พี่ก็ใส่เป็นแซนด์วิชทอดครับ ซื้ออยู่ตลาดนะครับบ่รู้ว่าสิซื้อหยังมาถ่ายนะครับเพราะว่าเร่งด่วนนะครับว่าจะกลับมาจากเรียนกับมาถ่ายคลิปนะครับนี่ครับ เป็นแซนด์วิชทอดกรอบๆนะครับ แซ่บของเพิ่นอยู่นะครับเนี่ยครับมาลองซิมเบิ่งได้ครับ แซ่บบ่ครับ เนี่ยครับ น้องผมว่า ครับ มาตามพี่น้องครับ ครับ อะ บรรยากาศหลังเกี่ยวข้าวแล้วนะครับฤดูหนาวนะครับ แต่วันนี้บ่หนาวปานใดนะครับ ครับ ครับ นี่ครับ น้องคนไว้ข้างในครับ ครับ ช่วงนี้ฝนตกนะครับ ครับ ครับมองมา ครับ ซื้อไผ่แล้วไปครับผม ไม่ใช่นะครับ เจ้าผม กรอบเลยครับ ตอนนี้ครับพายุเข้านะครับผมฝนตกนะครับออกมาแซวไกลเลยนะครับ ตั้งหนาฝนตกนะครับ ขอโทษขออภัยครับผม แซ่บครับผมนะครับ เมื่อกระทะที่ชิวมากขอโทษขออภัยนะครับ ตอนนี้ผมก็ใกล้ได้ไปฝึกงานนะครับผม ครับ